ไม่
อะไร
ไปว่าหัว
ไม่เอาเจ็บเจ็บเจ็บหนังสือมันเจ็บลูก
เอาบ้านใหญ่โยหนังสือ
เอาเอาลูกโป่งดีกว่าลูกโป่งเอาลูกโป่งปั้นครับ
ไม่มาอยู่ตรงนั้นนะ
นี่เนี่ย
เฮ้ย
ติดละ นี่แน่
ว้าเก่ง
ว่าจึง
ไปเลย
นี่เนี่ย
ไป
จึงเหี่ยว อะไรอะไรของเขา
หมดแล้ว
โอ้ย
ไม่ค่อยอยากแม่อยากเล่นถึงเลขหกอ่ะอันนี้ทานแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวนอนเลย แม่แม่แม่จะแม่หนูอยากเล่นถึงเลขหกอ่ะ
อืมอืม
เลขเจ็ดได้ไหม เลขเจ็ดได้ไหม
แม่เหนื่อยแล้ว
ยังเอาเลขเจ็ดนะ เห็นยัง
แม่นอนเลยนะ
ไม่เลขเจ็ดแล้วหนู
โอเคไป
เลขห้าเอง
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นอีกลูกวันนี้แม่ปวดแขนไป